ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่กิจกรรมสุดพิเศษของเราในวันนี้งาน One Day Wonder วันมหัศจรรย์ปั้นธุรกิจออนไลน์ให้ปังดังเปรี้ยง
ก็คือ One Day Wonder นะครับ Seven Wonder One Express สิ่งพวกนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่วางแผนในการขายของเนี่ยพอจะรู้ว่า target market ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ
ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก short form มากนัก ก็เป็นจังหวะที่ควรจะเริ่มต้น เทรนด์นี้เนี่ยก็จะยังคง go on ต่อไปนะคะในปีหน้านี้ด้วย
ถ้าผู้ประกอบการสามารถทำคอนเทนต์ได้ดี โอกาสที่จะกระตุ้นคนที่ซื้อของผ่านทางช่องทางนี้ให้เกิดการซื้อได้ก็จะเป็นไปได้ง่าย
การใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยเหมือนการใช้เวทมนต์
การสร้างแบรนด์เหมือนถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าทำสินค้าให้มีตัวตน
มันเหมือนเป็นเข็มทิศชีวิตของแบรนด์ด้วยนะคะ
เราต้องกลับไปดูว่าธุรกิจของเราอะค่ะ จุดแข็งที่เรานอนมาชนะคืออะไร ต้องหาตรงนั้นให้เจอ
ใครไลฟ์แล้วไม่มียอดบ้าง ใช่ ผมก็เป็นเราได้เรียนรู้อะไรกับศูนย์บาท งั้นเราลองเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ไปจากศูนย์บาทมันเป็น ยี่สิบสอง ล้านบาทในไลฟ์เดียวครับผม
ปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยส่วนมากจะโฟกัสยอดขายยอดเงิน แต่ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของ branding
ลากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ